สวัสดีนะคะ มันก็จะกลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วมันนานมากเกินไป ช่วงที่สองก็จะเป็นการตั้งสำรับนะคะ หลังจากที่เราทำซุปเสร็จใช่ไหมคะ เราจะได้ทำการเทสซุปแบบจริงจัง นี่นะคะ เราจะตักเสิร์ฟ นะคะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ อุ๊ย อะไรนะ ชิมดิ ช่างมัน เราจะเสิร์ฟพร้อมกับกากหมูนะคะ ที่เราทำเองนี่คือ กากหมูกับกระเทียมเจียวใส่เข้าไปเลย นี่คือทีเด็ดนะคะ กากหมูกับกระเทียมเจียวมันจะมีความเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ พอเราใส่ลงไปในซุปหรือตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ อันเนี้ย ก๋วยจั๊บของเราอันนี้นะคะ มันก็จะมีความเค็มปะแล่มปะแล่มกลมกล่อมพอดี เราจะใส่ด้วยต้นหอมด้วยนะคะ เป็นต้นหอมเล็กๆ เป็นต้นหอมซอย เพื่อเพิ่มกลิ่น แล้วก็ใส่พริกไทยป่น เดี๋ยวเราพัดลมพัดลมจะมาแล้ว นิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้เป็น ก๋วยจั๊บของเรามันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สีสันสวยมาก แล้วก็สลัดของเรานะคะ หลังจากที่เราแช่เย็นเอาไว้ เราก็จะทานคู่กับน้ำมันงา อันนี้นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปในผลไม้ของเราเลย เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เราจะใส่เกลือนิดหน่อยให้มันมีรสชาติ เราก็จะใช้ช้อนในการเคล้า สลัดของเรานะคะจะมีเป็น ซูกินี่ ไม่ใช่ซูกินี่ เป็นแตงกวาญี่ปุ่น ใส่ต้นหอมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็มีมะเขือเทศอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคือมะเขือเทศอะไร รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆ ส่วนมะเขือเทศโทมัสเนี่ยเราชอบนะคะ มันไม่ได้อร่อย แต่ที่เรากินเพราะว่า เราคำนึงถึงประโยชน์ของมัน หอมน้ำมันงา เวลาที่เรากินอาหารอะไรแบบนี้เรารู้สึกมีความสุขมากนะครับ เพราะว่า มันรู้สึกสุขภาพดี ถามว่ามันอร่อยไหม ไม่ เราชิมตัวซุปก่อนนะคะ นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้ โอ้กล้องก็ไม่โฟกัส อืม perfect เดี๋ยวชิมตัวฟักทองก่อน กากหมูกับกระเทียมเจียวเนี่ยอร่อยนะคะ แต่ว่ามันมีกากกระเทียมมันรำคาญนิดนึง แต่เราว่ามันเป็น signature เพราะว่าเราขี้เกียจ อันนี้อร่อย เราไม่ได้ทำให้มันแห้งมากนะคะ เราทำแบบมีความชุ่มฉ่ำอยู่ นิดหน่อย พอกินกับซุปหรือว่าก๋วยจั๊บอันนี้แล้วมันรู้สึก มันพอดีรสชาติมันไม่ได้จัดจ้านมาก อืม แต่วันนี้สีสันอาหารของเราดูดีนะคะ แต่รสชาติมันไม่ได้แบบ ถ้าคนทั่วไปกินเขาก็คงไม่ชอบ แต่สำหรับเราเราว่ามันอร่อยแล้วก็เข้ากันมาก อย่างมะเขือเทศอันนี้นะคะ รสชาติมันไม่ได้อร่อย แต่พอมันเจอเกลือนิดๆ บวกกับน้ำมันงา มันจะมีความหอมๆ แล้วก็มีความหวานๆ เปรี้ยวๆจากตัวลูกเกด คือมัน perfect มาก มันมีความหอมแล้วก็มีความ จุยซี่สดชื่นมาก แตงกวาญี่ปุ่นก็อร่อย กรอบๆแต่ไม่ได้แข็ง จริงๆมันกินยากนะคะ แต่พอกินพร้อมกับลูกเกดเนี่ย มันรู้สึกว่ามันทำให้กินมะเขือเทศได้ง่ายขึ้น เพราะมะเขือเทศมันเปรี้ยว ลูกเกดมันก็จะมีความหวานๆ มันก็จะช่วยเหลือกัน มันก็เลยทำทำให้อาหารจานนี้มัน มันกินง่าย หอมน้ำงาแบบหอมจริงๆ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ